สวัสดีครับ แล้วก็พบเกม Solo Leveling Arise นะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้ที่เราจะมาแนะนำก็คือทางด้านซอจีอูนะฮะเป็นตัวละครแบบ เอส เอส อาร์ ธาตุน้ำเป็นสายป้องกันนะครับผม นี่ก็เป็นสายป้องกันที่โจมตีดุเดือดที่สุดในเกมนะครับบอกไว้เลย ไม่มีตัวไหนโจมตีได้แบบดุเดือดเหมือนกับคลื่นซัดเท่ากับนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่อ่าโมเดลน้องกันนิดหนึ่งนะครับผมนะก็แต่งตัวค่อนข้างบ้าบอยู่เล็กน้อยนะครับผมนะใส่ถุงน่องฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็โชว์ไว้นะครับผมนะก็ <laughs> นะฮะเอามุมนี้ดีจัดนะครับผมนะเป็นตัวละครที่สวยตัวหนึ่งนะครับผมน่ารักดีนะ ทีนี้มาดูที่ skill น้องเลยนะครับผมนะครับผมการโจมตีธรรมดาของอ่าซอจีอูเนี่ยน้องจีอูเนี่ยก็เป็นการต่อยนะ ก็ดูจากโมเดลตัวละครแล้วว่าจริงๆไม่ควรชื่อจีอูด้วยซ้ำไปนะควรจะชื่อจีซะมากกว่านะฮะเพราะเหมือนคนจีนมากกว่าคนเกาหลีอีกอะนะครับผมก็ทำ damage สามจังหวะนะครับผมตามพลังอ่าตาม max เอช พี นะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น damage ธาตุน้ำนะฮะ แล้วก็มีหมัดอ่าการโจมตีพิเศษเขาคือหมัดมังกรคู่นะครับผมเป็นการอ่าชาร์จพลังไปข้างหลังแล้วก็ต่อยไปข้างหน้านะฮะทำ damage สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ครับผมมีการเจาะเกราะนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ทำให้ติดอ่า airborne นะครับผม มาถึง skill ที่หนึ่งครับผมมังกรวารีศาสตร์ซัดนะครับผมอ่าซัดศาสตร์นะนะทำการอ่ากระโดดโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมทำอ่า damage อ่า เจ็ดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะฮะแล้วก็มีการเจาะเกราะขั้นต่ำนะครับผมเมื่อโจมตีเข้าเป้าหมายจะติดสถานะ down ก็คือล้มนะครับผมนะฮะเมื่อใช้อ่าแก่งมังกรวารีสาซัดเนี่ยจะปรับใช้เกราะป้องกันแก่เพื่อนร่วมทีมนะก็คืออ่ามันจะมีการ buff เกราะป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะตัวนี้เนี่ยก็สมกับเป็นสายป้องกันของเขานะฮะซึ่งเกราะป้องกันของเขาเนี่ยก็จะป้องอ่าเพิ่ม max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอ่าเพิ่มมาเพิ่มเกราะมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะครับผมต่อเนื่อง ยี่สิบห้า วินะฮะนะตรงนี้เนี่ยอ่าแล้วก็บอกนิดหนึ่งนะครับผมว่าตัวน้องเนี่ยเมื่อใช้ skill ครับผมจะมีการเก็บลูกแก้วไว้บนหัวนะฮะจะเป็นลูกแก้วอยู่สามวงนะซึ่งมันทำให้น้องเนี่ยใช้ skill ได้ไม่จำกัดไม่มี cooldown นะครับผมนะฮะจนกว่าพลังเวทจะหมดเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโหดมากครับผมนะมันจะเป็นการโถม combo นะฮะอย่างที่ผมพูดไปว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีแบบอ่าดุเดือดที่สุดในเกมนะครับผมเหมือนคลื่นศาสตร์นะฮะก็เป็นของจริงนะเพราะว่าไม่มี cooldown skill หากเก็บลูกแก้วได้ครบนะครับผมอ่ะมาถึงอันข้างๆครับผมก็คือมุมหน้าอ่ะมุ่งหน้าโจมตีนะฮะนะมุ่งโจมตีเนี่ยก็ทำ damage เจ็ดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะครับผมมีการเจาะเกราะขั้นต่ำนะฮะทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงนะครับผมแล้วเมื่อใช้แกร่งเนี่ยจะเพิ่ม damage break เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการเจาะเกราะนะครับผมอ่าระหว่างใช้เนี่ยจะปรับใช้ super armor นะฮะอ่าเดี๋ยวพูดถึงคู่นี้กันนะผม skill กำปั้นกับเท้านะฮะคู่นี้เนี่ยเมื่อเราใช้ไปเนี่ยเราทำการเก็บลูกแก้วบนหัวเช่นเดียวกันนะฮะเราสามารถทำการปั๊มพวกนี้เนี่ยได้ไม่หยุดเลยนะฮะสามารถกดกระทืบกระทืบกระทืบได้เลยนะครับผมนะซึ่งอ่าเมื่อตัวน้องเนี่ยเปลี่ยนความสามารถและใช้ลูกแก้วเนี่ยมาเสริมท่าโจมตีนะการโจมตีจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมอย่าง skill แรกเนี่ยคุณอาจจะเห็นเป็นแบบนี้นะฮะแต่น้องเนี่ยจะกระโดดเป็นมังกรขึ้นมาเลยนะครับผมนะฮะ skill นี้เช่นเดียวกัน นะครับผมเวลาใช้ลูกแก้วเนี่ยก็จะเป็นมังกรน้ำกัดขึ้นมาจากพื้นพื้นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องลองเล่นให้ดูจะเห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเรารู้เท่านี้ไปก่อนนะ ทีนี้มาถึงอ่า skill อ่าตอนเป็นสาย support นะครับผมก็คือการกระโดดออกมาทำ damage สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผมแล้วก็การทำการอ่าเจาะเกราะระดับกลางนะแล้วก็มอบ อ่าสถานะ down ให้กับศัตรูนะก็คือหงายหลังแล้วก็ล้มลงเองนั่นเองครับผมแล้วมีการทิ้งเกราะไว้เพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ต่อเนื่อง ยี่สิบห้า วินาทีนะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะผมออกมาช่วยเสกเกราะให้เพื่อนนะฮะ มาถึง skill ของการกด shift นะผมหรือการสวิตช์ตัวฉับพลันนะฮะทำการอ่าทำ damage เจ็ดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผมนะฮะตรงนี้จะเป็น Attack นะครับผม Attack นะครับผมเป็น Call Attack นะเป็นการอ่ากด shift ใช้เนี่ยคนเราจะได้เห็นกันบ่อยอยู่นะครับผมเพราะเป็นหนึ่งในแอนิเมชันไม่กี่อันนะที่จะมีเวลาเรากดโจมตีนะฮะ ก็ทำการเจาะเกราะขั้นต่ำแล้วผมแล้วเมื่อเข้าเป้าจะทำให้ติด airborne นะครับผมตรงนี้เนี่ยอ่าค่อนข้างดีนะส่วนตัวผมมองว่า มันมีการทำให้ monster ล้มลงเนี่ยมันรวมถึงบอสนะครับผมนะฮะตรงนี้ดีมากเลยการตัดจังหวะ combo เนี้ยสมมติบอสมันกำลังเสก skill อะไรสักอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนเอาน้องอ่าซอจีอูเข้ามาเนี่ยทำให้มอนมัน down ลงแล้วก็อ่า cancel skill นั้นไปนะฮะนี่ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับผม มาดูที่ไม้ตายครับผมแปลงกายมังกรวาลีนะฮะตัวนี้เนี่ยทำ damage หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะฮะ โอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเมื่อเข้าเป้าหมายทำให้ติด airborne เฉยๆนะก็ damage ล้วนๆนะผมไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะฮะก็สวยนะครับผมทีนี้มาดูที่ passive ของน้องนะครับผม นะก็มันบอกว่าเมื่อใช้ skill แล้วช่างเริ่มแต่หมัดมังกรคู่มังกรบริษัทซักมุ่งหน้าโจมตีแล้วก็กำปั้นพุ่งตรงเนี่ยมันก็จะมีอ่าหมัดมังกรวาลีมังกรคู่ศาสตร์ซัดแล้วก็มุ่งหน้าโจมตีพวกนี้เนี่ยนับหมดเลยนะครับผม นะฮะจะทำการอ่า จะปรับใช้งานฝึกฝนหนึ่งครั้งแล้วเมื่อฝึกฝนเนี่ยครบสามครั้งพูดฝึกฝนนี่คือลูกแก้วบนหัวนะฮะมันจะเป็นลูกแก้วลูกแก้วมังกรบนหัวสามอันน่ะเมื่อใช้ครบเนี่ยการโจมตีหรือการ reset cooldown เนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมมันสามารถกดได้เรื่อยๆจนกว่าอ่า mana เราจะหมดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยพูดไปก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับผมแต่เรามาแนะนำ artifact กันนิดหนึ่งนะฮะ artifact ของน้องเนี่ยก็จะเหมือนกับทางนั้นอ่าทางด้านน้องอ่าลอเรนนะครับผมซึ่งเราจะใช้ Max เอช พี เหมือนกันฮะเพราะงั้นเซตที่เราต้องใส่ก็คือเซตที่ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอ่ายิ่ง Max เอช พี เยอะก็ยิ่งแรงต่อตัวน้องนะฮะเพราะน้องไม่ได้ใช้ เอ ที เค เป็น damage เลยแม้แต่ skill เดียวนะครับผมนะเพราะงั้นตอนนั้นจะตอบโจทย์ที่สุดนะฮะหากเรา อ่าทำตรงนั้นได้นะฮะ อ่ะทีนี้เราก็จะไปดูทางด้านการเล่นจริงของน้องนะฮะเราก็ไปลองสักด่านหนึ่งนะครับผม อ่า content เดี๋ยวเอา ประมาณนี้แล้วกันนะให้มันให้มันดูถึกๆหน่อยนะฮะ อ่าอยากโจมตีแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันนี้แล้วกันนะผมน่าจะโหดขึ้นหน่อย เข้าไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องนะครับผมเวลาเล่นจริงนะ แต่ผมเบื่อไอ้แกไอ้แกนี่มากเลยอ่ะมาเป็นตัวถ่วงของทีมนะ อ่ะไปลุยนะครับผม ถ้าผมเรากดมังกรต่อยตู้มนะฮะเราจะมีลูกแก้วมังกรขึ้นบนหัวหนึ่งอันนะฮะเนี่ยเราก็สามารถกด skill ต่อได้เนี่ยตู้มครับผมมันจะมีสองอันแล้ว ต่อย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 ครับผมต่อยไปฮะเดี๋ยวเรากดเนี่ยเรามีสามอันแล้วเนี่ย เนี่ยตูมครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีมังกรสาดซัดขึ้นมาเห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะโถม damage ให้ดูนะสักพักหนึ่งนะครับผมแบบกดรัวๆนะ เนี่ยครับผมมีสองฮิตละ จริงๆอาจจะต้องเห็นกับบอสมั้งเนี่ยผมว่า เนี่ยฮะเนี่ยต่อยตูม ตูมเห็นไหมเมื่อกี้ครับมันแทบจะไม่มี cooldown นะเห็นไหมมันจะก็มันก็มานะครับผมเดี๋ยวมี cooldown นะครับผมเนี่ยกดต่อเลย เดี๋ยวผมกดโดดเล่นเลยนะครับผมจะให้รู้เฉยๆว่ามันไม่มี cooldown นะฮะเนี่ยมันไม่มีตัวไหนในเกมนะผมที่จะ burn mana ตัวนี้ได้เร็วเท่าตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะมา mana พันสามเนี่ยเกลี้ยงแล้วนะฮะสำหรับตัวน้องเนี่ยนะฮะเพราะงั้นตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัว ดี พี เอส อ่าไม่ใช่ตัว ดี พี เอส หรอกเป็นหนึ่งตัวตัวละครที่ไว้ burst บอสได้โคตรดีนะฮะเพราะว่ามันโจมตีได้ค่อนข้างถี่ ไม่ต้องเสียเวลามากนะฮะเมื่อโจมตีน้องจนหมด combo อ่าความบ้าคลั่งของมังกรเสร็จไปแล้วเนี่ย เราก็เอาตัวอื่นมาเล่นได้นะครับผม นะในระหว่างนี้ก็คือ อ่าตัวน้อง damage หมดไปแล้วนะฮะเนี่ย ตูมครับผมนะฮะ นี่เห็นไหมมันแรงนะตัวนี้นะทำไปเล่นไปผมเอาไปปล่อย auto ในบอสน่ะกระทืบบอสเป็นว่าเล่นนะฮะจนหมดจนหมดเกตนะไม่ยอมเปลี่ยนตัว นะครับผม นะนี่ก็คือความสามารถของท่านจูอีนะฮะ เราก็ออกไปนะครับผมสำหรับดันนี้นะก็ไม่ใช่ตัวละครที่อ่าควรเปิดหาหรอกครับผมแต่ก็ไม่ถึงว่าหากมีในทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับเพราะว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย อ่าทุกตัวผมว่าเก่งหมดนะครับผมอยู่ที่การใช้งานเลยนะฮะส่วนตัวที่ผมได้มาเนี่ยอาจให้ผมจัดความสามารถเนาะเรื่องตัวช่วยโจมตีอะไรเงี้ยผมก็ยังให้น้องรอเลนผมนะนำหน้ากว่าเพราะว่าเคลียร์มอน เอล อี ได้โหดกว่าครับผมแต่ถ้าหากจะโจมตีแบบโถม damage อัดเพื่อทำเวลาเนี่ยยังไง G ไอ จี ยู ก็ยังที่สุดเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเกิดติดหัวมังกรแล้วเนี่ยมันก็โถมไม่เลิกนะฮะแต่ทางที่ดีอย่าไปโถมขนาดนั้นนะครับผมค่อยๆออกมาใช้จังหวะมังกรวาลีดีกว่ามันจะแรงกว่านะครับผมรอลูกแก้วมันครบสามอันค่อยมาใช้ทีเดียว นะมันจะแรงกว่าอย่างลูกแก้วน้องเนี่ยเก็บได้ถาวรนะครับผมไม่มีหายไปนะฮะ เรากลับมาดูเลยนะครับผมนะฮะลูกแก้วเนี่ยเห็นไหมฝึกฝนเนี่ยมันอยู่ถาวรนะสอนรับสูงสุดสามชั้นนะครับผมแล้วก็มีการปลดอะไรก็ว่าไปนะอันนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมในการอ่านนะฮะ โอเคครับผมก็จบการรีวิวของตัวน้องอ่า ซอจีอูนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นตัวละครสายป้องกันนะธาตุน้ำนะครับผมเป็นหนึ่งในตัวละครที่อ่าค่อนข้างดีนะฮะในช่วงแรกๆนะครับผม นะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม